ทำไมต้องใส่บังโซ่
กันขี้โคลนมันไปเกาะโซ่
ความจริงไป
ครับ
ความจริงไป
แม่ไม่ตอบแล้วดูบุหรี่ได้บ้าง
ไหนอยู่ไหนอู้ลืมเอาร่มมาเลยดูร่มอยู่นู่น
บังคันนี้มีบังโซ่นะครับบังโซ่เรียบร้อย วันนี้ก็จะมาเปลี่ยน
ไปไหนของมัน
โซ่สเตอร์ใหม่นะครับเป็นชุดใหม่ เจ้าตัวบอกว่าเบื่อโซ่โครเมียมนะครับ แต่โซ่โครเมียมนั้นอยู่ในบังโซ่นะครับเขาใส่บังโซ่ บอกว่าเบื่อโซ่โครเมียมก็เลยจะเป็น เปลี่ยนใหม่เป็น เคยมีไหมใส่แล้วเบื่อแล้วแต่ใส่บังโซ่ นี่เป็นตัวนี้สิบสี่ สามสอง พร้อมโซ่เขียวนะครับแต่ก็จะใส่บังโซ่ต่อไปอืมกำ
อ๋ออยู่ที่บ้านมีแล้วซื้อแล้วซื้อแล้วที่บ้านมี จะเอาที่บ้านได้เลยอยู่นั่นแหละมัน เออเดี๋ยวไปวัดวันไหนที่ซื้อเมื่อวานนั่นแหละ
ไอ้ใครโทรมาเมื่อกี้
คุณชาย
นี่ ท่านผู้ใหญ่นี่
โทรมาสั่งงาน
อืมมาบงการ อ่าส่วนโซ่ <coughs> เจ้าตัวเลือกเขียวนะครับโอ้ไอ้นายทำไมใส่แต่ของสวยๆแต่ฮะ โซ่สเตอร์ชุบโซ่เขียวเนาะ ฮะ โอ้ใส่แต่ของสวยทั้งนั้นเลย ใส่เสร็จเอาไปโชว์ที่ไหน ฮะ
ไม่ได้โชว์นะครับ
ไม่โชว์เนาะ
ใช้งานครับ
เออใส่เพื่อใช้งานนะครับขับไปไถนานะครับ แล้วเขาจะเห็นไหมเนาะนี่ อ่านะครับเละแล้วโซ่เขียวสเตอร์ชุบ กับเวฟร้อยสิบไอครับสองพันสิบสี่คันนี้ ก็ สวยงามนะครับนี่โอ้ เขียวสะท้อนแสงนะครับ ของโอซากิ อ่าเจ้าของครับเสร็จแล้ว
เรา
แล้วยังไงครับบางโซ่ถือกลับบ้าน
ใส่เลยครับเดี๋ยวไปถอดเองครับ
อะไร อะไรนะใส่เลยเอาแล้วพอเราอยากเราไม่โชว์โซ่อะไรเขานี้
ครับ เอาไว้ถอด
<laughs> ตกลงโชว์โซ่สเตอร์ไหมครับ
ไม่ครับใส่ไปก่อนครับ
อ๋ออ๋อแต่แล้วแล้วเวลาเราอยากโชว์เราทำไง
เอาไว้ ถอดออก
หรือเราโชว์แต่ตัวเราคนเดียวหรืออยากเห็นคนเดียว
เอาไว้ดูคนเดียว
<laughs> ถ้าอยากเห็นรถสวยมาอะไรก็ถอดน็อตดูแป๊บนึง โอ้โห อ่านะครับคันนี้ก็ใส่โซ่สเตอร์เขียวสวยงามแต่ ใส่บังโซ่ไปคืนนะครับ เจ้าของบอกว่า ถ้าวันไหนอยากดูก็จะเปิดบังโซ่ดู อ่ะเสร็จแล้วนะครับสำหรับรถใส่โซ่สเตอร์ เจ้าตัวบอกว่า เวลาอยากดูโซ่เขียวก็จะเปิดดูคนเดียว จริงไหม
ครับ
อ๋อ เพราะว่า ถ้าถามตามความเป็นจริงคือทำไมต้องใส่บังโซ่
กันขี้โคลนมันไปเกาะโซ่ครับ
ความจริงไป
ครับ
ความจริงไป
แม่ไม่ให้ถอดครับ
ก็คือเราเปลี่ยนโซ่สเตอร์ใหม่แต่ไม่อยากให้แม่รู้ใช่ไหม นานว่าแล้วที่เราใส่บังโซ่คือซ่อนแม่ก่อนใช่ไหม
ครับ
เออ เดี๋ยวจะโทรไปหาแม่ให้แกเปิด YouTube ดู
อืม
<laughs> อ่ะโอเค
ครับ
อ่ะเสร็จแล้วครับ